อันนี้ก็บรรยากาศใน Bus Restaurant นะคะ ก็จะมีเสิร์ฟไวน์นะคะ แล้วก็เป็น Thai dessert นะคะ น้องก็จะมาเสิร์ฟอาหารนะคะเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมี music ดนตรีเพลงแจ๊สให้ฟังนะคะ อันนี้เราก็จะชมเมืองกรุงเทพนะคะ
ไม่เอาไม่เอา เอาไหมวายพี่ไม่เอาพี่
แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปดูกันอยู่นะ
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ พี่ปิวค่ะ น้องอะไรคะน้องอะไรคะ น้องบีนอันนี้อะไรคะใครคะ น้องอะไรคะน้องอะไรคะ น้องมิ้นเหรอคะ
อันนี้รูปหล่อคนเดียว
รูปหล่อสุดหล่อชื่ออะไรคะ อันนี้คุณนายนุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ นุ้ยค่ะ ก็คือวัสเตอร์ บัสตรองนะคะ เป็นธุรกิจของเพื่อนคุณนุ้ยนะคะ วันนี้เราก็มาอุดหนุนแล้วก็มาช่วยโปรโมทนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หวาวนะคะ โอเค เป็นไงประทับใจไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะไวน์อร่อยอาหารดีบรรยากาศดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้น้ำเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมี